นี่มาเท่บนเก้าวนี่แหละทางนี้ทางนี้ใหอารเยคบึมโอเค พ่ขอขับทักไทยสบายดีพ่อมีพี่น้องเอฟสีเบิร์ดสุขูสุขุนทางพังไทยและพังลาวหรือทางประเทศนำเดินเนาะยินดีตอนรับขอสู่สองของเบาเกลียวสแนลคือเก้าพี่น้องเอ้ยมื่อนี้อ่าเบาเกลียวกับมาหาเนาะใส่ผ้าพี่น้องเอ้ยกะยามเชา้ชาเช่าวาสันนาะพี่น้องเนะาะกะบเบาเก้วกะสีมาอาณาไม่ ซอยผูสร้างและน้องไสฟ้าวัส,สันพี่น้องเอ้ยทางด่านด่านหน้าพี่น้องเอ้ยทางห้องห้องทีบโบได้ก่อแต่ว่า,าพื้นสีเทพื้นนาอพี่น,อน้องเนาะมีน,นี้นะมีแต่ว่าสีมอนาไมแถวด่านหน้าบ้านนาอพี่น้องคือว่าห้องทีบโบได้ก่ออัดผานะพี่น,อน้องเ OK นาะเอาโอเคเนาะพี่น้องคือว่าไปอาอนามัมน้ำกันเนาะพี่น้อง

mô nó mua coi nhao hết hình hết đâu hết nhao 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 ออกกลแล้วสว่นนสวนส่วนเรือตัวหนาจะด้งลางล่างนั้นส่วนเดืองลางอย่างนั้ี่พื้นเยที่สองหาได้หนึ่งนาทีคุณจะเอาอันส่วนนะทีรอรอรอไม่ต้องใช่

Đến cho của em hơn nơi em tôi khổ Về em Về Ui <laughs> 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 thank <laughs> you

Yeah บอพอทังนี้คุดลงบ่หรือวนไดบอบไม่ดาวดินปั๊บไทยเล่อวนดินทวบ้อเอาดินทรายบอแดาราไน้ำายผมเรียนอพอละเรียนเรียนหน่อยนะพ่อเนพุ่มสัวันบอกทำตัวใส่ผ้านังสัพี่น้องถือว่าสีดินนี่ ดินกองนี่ละกาสีเข้าไปใส่ห้องนั้นน้องพี่น้องเพราะว่าสีทมให้มันเพียงเพียงและะ้วอ่าทางพอสร้างเพื่นเพื่นสีเท่เทพื้นมิน,นี่พี่น้องเออเพื่นให้ทมทมนี่ให้มันเพียงทำเสมอกับตัวนั้นเนาะมันจะเทพื้นเนาะเพราะว่าด้านด้านในคุณก็สีเทเลยสำหรับมิน,นี่สมฤทธ กองเทพืชคุณมา,มาอาซันขับเกแก้วอนามัยให้กับน้องใส่ผ้าสองคนนะอนามัยโตขึ้น่จาน้้จับดูละ

thoát chảy hẳn ưm nè, tham xí lo ba rồi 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 chặt hay นี hey, ่มาจอดนี hmm. mm ่โอเคเอาลงมาอีกเอากรนมาหันบ่บี้ับไปยัดไม่ไปเท่าท่านะบมาหองกะไยะลูกอาหองลูกององกะไยะโอเคเอามอกมันก็ไม่ติดสะขบรถเด้อคนขึนรถลิโค้งเลย ឃ no -si -si ើញហើយនឹងឈឹងចូលកាន់ហើយចូលបាក់គင်းនេះเนาะជិះពីរោនេះលើពីជីបឡើយ

ระดับของนะให้มันเพียงสำได้พื้นมักสำได้พื้นแฟงเองง่าสันพี่น้องเลยส่วนเบาเก้วกับน้องเสกพรเป็นอ่าส่วนดินว่าสัน เด้ชฉดนขังเี้ยพอแล้วนี่ท่อนี่ล,นนลูกนี่บอลลูกนี่เอาเฮ้ลูกอืมโอ้ครับครับ เอาอีกรอนึงเนาะโอ้ยๆโอ้ยโอ้ยสายโหดแท้ขับรถนี่รอนึงพอบ่ยังจักรอบ่นี่พอยังรอนึงบ่มาว

ผมพาวดกจะย่าพอเวลาเาอาย่างไปย,ย่างมาย่านมันันเปื้อนมี่ต่วใกล้ซีเทแล้วก็จึงหดนามเลยเพราะว่าดินมันแน่นอยู่แล้วดินดินลลุมอันน,นี้เขาปั๊บระดับมาซื้อต้นไม้แล้วรู้ว่าชอบุ้งใช่ซ้ซ้อมฟุ้งฟูเออประธานเขาเสียเรียบเรียบมั่นเลย cái <laughs> ngang theo là thằng May lúc xíu đã lé, thằng Hề sai <laughs> mạng lé Thằng Hề sai <laughs> mạng cơ Thằng May mạng cốc cơ Làm đỡ mình cho พี่นี้โมมาพี่น้องการผ่านอนามัยแล้วก็ถ่มแล้วก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปรับระดับว่าเขาเดียบร้อยแล้วพี่น้องจะยิงเขาเลยนะทางน้องพึ่งขยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยบบบนี้อ่ากระบี่พึ่นดอกอราคาอ่าจิตมงคลวาสนพี่น้องเอ้ยอยากเข้าแล้วบ่ลูก มีบอนกินนะได้กับเขาคือบุกกินก่อนอนพี่น้องพันการอ่าอนามไมคือว่าเอาดินมาทมแล้วก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะัรนี้น่ะแล้วก็มาซอยเวียกน้องพื่นกับพ่อสร้างวัดสันทาพี่น้องเลยเอา เอาสำหรับคลิปเราเกี่ยวกับจบลงตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยรือว่าเทนนิกาพออยู่ดีมีแห้งสุขภาพะตีแฉ่งย่เจ็บยีจนเด้อะทุกทา่านอ่ะมองเกี่ยวกับคอโตเดินทางกลับไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอาซันอาเทนนิกาสิได้กลับปะพอสร้างกับน้องใส่ผ้าแล้วทั้งแม่เม่ขึ้นเนาะอ่า Ah, di de, you know de, ah, ah sabai di deh, pina udah. Ah. Sabai di nam. Doi, ah, sabai